สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งโครงการห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษด้วยความยินดียิ่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านกายภาพ หนึ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของห้องเรียน บริเวณภายในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของครูนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในสภาพดี แข็งแรง และปลอดภัย เหมาะสมกับการใช้งาน มีการจัดเก็บอุปกรณ์ของใช้ประจำชั้นเรียนไว้ในตู้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและสวยงาม ปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สอง บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น แสดงให้เห็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีป้ายสถิติการมาเรียนของนักเรียน ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน สัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีข้อตกลงของห้องเรียนที่ทุกคนให้การยอมรับ นอกจากนั้นแล้วยังมีมุมต่างๆ เช่น มุมแสดงผลงานนักเรียน มุมส่งเสริมการอ่าน มุมสำหรับวาง แขวนแก้วน้ำ แปรงสีฟัน สำหรับนักเรียน มุมสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอน สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ อยู่ในสภาพดี พร้อมใช้งาน มีแสงสว่างเพียงพอ สภาพบรรยากาศของชั้นเรียน มีความเหมาะสม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สาม บุคลิกภาพและการปฏิบัติงานของครู ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด เหมาะสมกับความเป็นครู รักและดูแลเอาใจใส่นักเรียนด้วยความสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส ตรงต่อเวลา รับผิดชอบงานในหน้าที่ มีความสุขในการสอน เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นผู้ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ ด้านที่สอง ด้านคุณภาพครู หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน ครบถ้วน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ที่ครอบคลุม ด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของนักเรียน มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียน อย่างต่อเนื่อง ทั่วถึง และมีการรายงานการพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล ให้ผู้ปกครองทราบทุกครั้ง สอง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ ลงสู่หน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี ครอบคลุมตัวชี้วัดรายปี และสอดคล้องกับโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา มีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยการพูด การเขียน การอภิปราย ตามแบบ Active Learning สาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีเกณฑ์การวัดและประเมินผล สอดคล้องกับระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอน ด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ นำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ด้านที่สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ ตามระดับชั้น มีผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ของสถานศึกษา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมห้องเรียนของเรา ขอขอบพระคุณค่ะ